สวัสดีครับผมชื่อธนพัฒน์ คุปต์ธรรมสารนะครับชื่อเล่นชื่อทีทีครับมาจากเรียนกำเนิดวิทย์ครับ เรียนคอร์ส M300 กับเป็น200ครับแล้วก็เรียน private กับครูพี่แม็กครับเวลาเรียนครูพี่แม็กและครูแม็กจะมีเทคนิคพิเศษให้เสมอครับเช่นแบบเทคนิคที่ช่วยเราสามารถจดจำสิ่งที่มันจำยากจำได้ง่ายขึ้นครับ ผมคิดว่าใกล้เคียงกับปีก่อนๆครับอาจจะยากกว่านิดหน่อยครับในความคิดผมนะครับ
Okay.
ในการทำข้อสอบผมจะเป็นเน้นการแบ่งเวลาเป็นหลักครับอย่างเช่นแบบ15นาทีต้องจบข้อเท่านี้เท่านี้เท่านี้ครับจะพยายามให้จบภายในเวลาที่เรากำหนดครับ ถ้าเราทำข้อสอบแล้วเราคิดว่าเราทำไม่ได้แล้วเราพลาดจุดไหนให้เราเอาเนื้อหาจุดที่เราพลาดนะครับมาดูที่ละเอียดแล้วก็หาข้อที่พวกที่มันใกล้เคียงกันนะครับมาทำซ้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะต้องฝึกบริหารเวลาครับอย่างเช่นแบบ15นาทีต้องทำให้ข้อนี้ต้องทำให้เท่านี้ต้องทำให้จบไม่มีการต่อเวลาหรืออะไรก็คือว่าถ้าเกิดทำก่อนเวลาได้ก็ดีแต่ก็พยายามให้ทำอยู่ในเวลาให้เสร็จและพยายามให้แม่นยำที่สุดครับน้อง